คุณเม่คอนเฟิร์มเฟนคนล่าสุดของขวัญอุษามณีคือหนุ่มคนนี้ ก่อนหน้านี้ที่ทางทีมงานข่าวได้นำเสนอเกี่ยวกับประเด็นเฟนหนุ่มคนล่าสุดของนางเอกสาว ขวัญอุษามณี ซึ่งขวัญเองได้ไปออกรายการทั้งเปิดเผยเรื่องราวความรักว่า เขาเก่งฉลาดรักความยุติธรรม พอมีคนมาเป็นหลักให้เราไม่ใช่ตำรวจเป็นอาชีพหนึ่งที่เป็นคนดีเป็นหน้ากากทักซิโด้ของขวัญ เพราะขวัญเป็นเซเลอร์มูนในรายการหนุ่มกรรชัยซึ่งเป็นพิธีกรได้ยืนภาพในโทรศัพท์ให้ขวัญดู พร้อมทั้งบอกว่าทำไมพี่ถึงรู้รู้เปล่าเมื่อไม่นานมานี้ไปเจอคนหนึ่งอยู่ดีๆเอาแอลกอฮอล์ของขวัญ อุษามณีมายื่นให้ขวัญฝากมาให้ครับเลยถึงบางอ้อคนนี้นะพี่จะไม่บอกใครพี่สัญญาคนนี้โอเคนะ เขาเป็นผู้ใหญ่และมีความยุติธรรมโดยหลังจากนั้นชาวเน็ตต่างไปสืบมาจนได้และพบว่าหนุ่มคนดังกล่าวที่ว่านั้นคือว่าที่ร้อยตรีธนกฤต จิตอารีรัตน์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั่นเองค่ะและเพื่อความแน่ใจทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ต่อสายตรงไปถามคุณเม่แอลเม่ของขวัญ ว่าหนุ่มคนดังกล่าวนั้นใช่คนรู้ใจของขวัญหรือไม่ซึ่งเม่แอลได้บอกว่าใช่ และถามต่อว่าคนนี้ไฟเขียวไหมเม่แอลบอกว่าคนนี้ไฟเขียวจ้า